พุทธังชีวิตตังยาวัตนิพพานังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ ธัมมังชีวิตตังยาวัตนิพพานังสรณังคัจฉามิ สวาขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโก เอหิปัสสิโกโอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ สังฆังชีวิตตังยาวัตนิพพานังสรณังคัจฉามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตัง โลกัสสาติ บทสวดธรรมจักกัปปวัตนสูตร อนุตตรังอภิสัมโพธิงสัมพุทธิตวาตถาคโต ปะทมังยังอเทเสสิธรรมจักกังอนุตตรัง สัมมาเทวะปวัตเตนะโตโลเกอปฏิวัติยัง ยัตถาขาตาอุโภอันตาปฏิปติจมัชฌิมา จตุสวาริยสัจเจสุวิสุทธังญาณทัสนัง เทสิตังธรรมราเชนะสัมมาสัมโพธิกิตนัง นาเมนะวิสุตตัง สุตตังธรรมจักกัปปวัตนัง เวยากรณะปาเถนะสังคีตันตัมพนามเส เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควา ภาราณสียังวิหารติอิสิปตเนมิคทาเย ตัตตะโขภควา ปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิ ทเวเมภิกขเวอันตาปภะชิเตนะ นะเสวิตพายโยจายัง กาเมสุกามสุขาลิกานุโยโค หิโนคโม โปถุชะนิโกอานาลิโยอนัตถสันหิโตโยจายัง อัตตากิลมัฏฐานุโยโคทุโข อนาลิโยอนัตถสันหิโต เอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปะคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธา จักขุกรณียานกรณีอุปสามายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ กัตมาจสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธา จักขุกรณียานกรณีอุปสามายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อายะเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคเสยะถีทัง สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป สัมมาวาจาสัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโวสัมมาวายาโม สัมมาสติสัมมาสมาธิ อายังโขสาภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณี อุปสามายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อิทังโขปนะภิกขเว ทุกขังอริยสัจจัง ชาติปิทุกขาชาราปิทุกขามรณัมปิทุกขัง โสกปริเทวทุกขะ โทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโข ปิเยหิวิปโยโคทุกโข ยัมปิฉังนรปติตัมปิทุกขัง สังกิตเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา อิทังโขปนะภิกขเว ทุกขสมุทโยอริยสัจจัง ยายังตัณหาโปโนภวิกา นันทิราคะสหคตา ตตาตาตาทินันทินีเสยถีทัง กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา อิทังโขปนะภิกขเว ทุกขนิโรโธอริยสัจจังโยตัสสาเยวตัณหายะอเสสวิราคะนิโรโธจาโคปฏินิสักโคมุตติอนารโย อิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง อายะเมวะอริโยอัตถังคิโกมะโคเสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอานันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิ ตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญเยยันติเมภิกขเวปุเพอานันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิ ตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพอานันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิ อิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอานันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิ ตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตพันติเมภิกขเวปุเพอานันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิ ตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหีนันติเมภิกขเวปุเพอานันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิ อิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอานันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิ ตังโขปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสติกาตพันติเมภิกขเวปุเพอานันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิ ตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจจิกะตันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิ อิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิ ตังโขปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตัพพันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโขปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิ ยาวกีวันจะเมภิกขเว อิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสากาลังยถาภูตังญาณทัสนังนาสุวิสุทธังอโหสี เนวตาวาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาละเกสพรหมเกสัสสมณพามนิยาปจายะสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ยะโตจะโขเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสากาลังยถาภูตังญาณทัสนังสุวิสุทธังอโหสี อัตถาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาละเกสพรหมเกสัสสมณพามนิยาปจายะสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ญาณัญจะปนะเมทัสนังอุทปาธิอกุปปาเมวิมุตติอายมติมาชาตินัตถิธานิปุณพะโอติอิธัมมะโวจะภควตาอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะปัณณเวยากาลนัสมิงพัญญามาเนอายสมัตโตโกณทัญญสะวิรชังวิตามลังธัมมจักขุงอุทปาธิยังกินจิสมุทัยธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมันติปวัติเตจะภควตาธัมมจักเกภุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภารณสียังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัติตังอปจิวติยังสมเนนวาพามเนนวาเทเวนวามาเลนวาพรามุนาวาเกนจิวาโลกัสมินติ ภุมมานังเทวานังสัทธังสุตตวาจาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงจาตุมมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตตวายามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตตวาดุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงดุสิตานังเทวานังสัทธังสุตตวานิมมานรตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงนิมมานรตีนังเทวานังสัทธังสุตตวาปรนิมิตวสวัตตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปรนิมิตวสวัตตีนังเทวานังสัทธังสุตตวา พมกายิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตัมภควตาภารณสิยังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัติตังอปติวัติยังสมเนนวาพามเนนวาเทเวนวามาเลนวาพระมุนาวาเกนจิวาโลกัสมินติอิติหาเตนะคเนนะเตนะมุหุเตนะยาวะพัมมโลกาสโทอภุคชิอยัญจะทัสสะสหสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอปรามาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเกปาตุละโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโขภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยติอิติหิทังอัญญสมัตโตโกนทัญญสะอัญญาโกนทัญโยตเววะนามังอโหสิติ บทสวดชยปริตัง มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเมชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังอาหังวิชโยโหมิชยัสสุชยมังคะเลอปาราชิตาปลังเกสีเสปัทวิโบคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปโตปโมทติ สุนัขตังสุมังคลังสุปาภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุอิทังพัมมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทีเมปทักขินาปทักขินานิกตวานะละพันตเถปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสตถีภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสตถีภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสตถีภวันตุเม พุทธังชีวิตตังยาวัตนิพพานังสรณังคัจฉามิอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ ธัมมังชีวิตตังยาวัตนิพพานังสรณังคัจฉามิสวาขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะอิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ สังฆังชีวิตตังยาวัตนิพพานังสรณังคัจฉามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทสวดยอดพระกันไตรปิฎก อิมินาสกาเลนะพุทธังปูชยามะอิมินาสกาเลนะธัมมังปูชยามะอิมินาสกาเลนะสังฆังปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวาคาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ หันธรรมยังปิตามาตาคุณังกโลมเส หันธรรมยังอาจาริยคุณังกโลมเส อิติปิโสภควาอะระหังวัตโสภควาอิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธวัตโสภควาอิติปิโสภควาวิชาจรณะสัมปันโนวัตโสภควา อิติปิโสภควาสุขโตวัตโสภควา อิติปิโสภควาโลกวิทูวัตโสภควา อะระหันตังสรณังกัจฉามิอะระหันตังศีรสานามามิสัมมาสัมพุทธังสรณังกัจฉามิสัมมาสัมพุทธังศีรสานามามิวิชาจรณะสัมปันนังสรณังกัจฉามิวิชาจรณะสัมปันนังศีรสานามามิสุขตังสรณังกัจฉามิสุขตังศีรสานามามิโลกวิทังสรณังกัจฉามิโลกวิทังศีรสานามามิ อิติปิโสภควาอนุตตโรวัตโสภควาอิติปิโสภควาปุริสธรรมสารถิวัตโสภควา อิติปิโสภควาสัทธาเทวมนุสานังวัตโสภควา อิติปิโสภควาพุทโธวัตโสภควา อนุตตรังสรณังกัจฉามิอนุตตรังศีรสานามามิปุริสธรรมสารถิสรณังกัจฉามิปุริสธรรมสารถิศีรสานามามิสัทธาเทวมนุสานังสรณังกัจฉามิสัทธาเทวมนุสานังศีรสานามามิพุทธังสรณังกัจฉามิพุทธังศีรสานามามิอิติปิโสภควา อิติปิโสภควารูปขันโทอนิจจลักขณะปารมิจสัมปันโนอิติปิโสภควาอิติปิโสภควาเวทนาขันโทอนิจจลักขณะปารมิจสัมปันโนอิติปิโสภควา อิติปิโสภควาสัญญาขันโทอนิจจลักขณะปารมิจสัมปันโนอิติปิโสภควา อิติปิโสภควาสังขารขันโทอนิจจลักขณะปารมิจสัมปันโนอิติปิโสภควา อิติปิโสภควาวิญญาณขันโทอนิจจลักขณะปารมิจสัมปันโนอิติปิโสภควา อิติปิโสภควาปัทวิธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาอาโปธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาวายโยธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาเตโชธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาอากาสธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาวิญญาณธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาจักวาลธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาจาตุมหาราชิกาธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาตาวติงสาธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควายามาธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาดุสิตาธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควานิมมานรติธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาปรนิมมิตวสวัตติธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควากามาวจระธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควารูปาวจระธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาอรูปาวจระธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาโลกุตตระธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาปัทมฌานะธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาทุติยฌานะธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาตติยฌานะธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาจตุตถาฌานะธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาปัญจมฌานะธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาอากาสานัญจายตนะธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาวิญญาณัญจายตนะธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาอากิญจัญญายตนะธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาเนวสัญญานาสัญญายตนะธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาโสตาปัตติมัคคะธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาสกิทาคามิมัคคะธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาอนาคามิมัคคะธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาอรหัตตมัคคะธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาโสตาปัตติผละธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาสกิทาคามิผละธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาอนาคามิผละธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาอรหัตตผละธาตุสมาธิญาณสัมปันโน กุศลธรรมาอิติปิโสภควาอาอายาวะชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิชัมพูทีปัญจอิสโลกุศลธรรมานะโมพุทธายะนะโมธัมมายะนะโมสังฆายะ ปัญจพุทธานะมามิหังอาปามาจุปะสีมะสังอังคุสังวิทาปุกายปะอุปสะชะสะเหปะสายโส โสโสสะสะอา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 นิเตชะสุเนมะภูตนาวิเวอาสังวิสุโล อุสาภุภะอิสวาสุสุวาอิกุศลธรรมาจิตติวิอัตถิอิติปิโสภควาอรหังอาอายาวะชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิสาโพธิปัญจอิสโลธรรมากุศลธรรมานันทวิวังโกอิติสัมมาสัมพุทโธตุขาราโนยาวะชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิ จาตุมหาราชิกาอิสโลกุศลธรรมาอิติวิชาจรณะสัมปันโนอุอุยาวะชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิ สาวติงสาอิสโลกุศลธรรมานันทปัญจสุขโตโลกวิทูมหาเอโอยาวะชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิ ยามาอิสโรกุศลธรรมาพรหมาสัทธปัญจสัตตสัตตาปารมีอนุตตโรยมะกะขะยาวะชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิ ตุสิตาอิสโรกุศลธรรมาปุยปกะปุริสธรรมสารถิยาวะชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิ นิมมานรตีอิสโรกุศลธรรมาเหตุโปวะสัทธาเทวมนุสานังตถายาวะชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิ ปรณิมิตวสวัสสีอิสโรกุศลธรรมาสังขารขันโททุกขังอนิจจังอนัตตารูปขันโทพุทธปะภะยาวะชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิโทมาอิสโรกุศลธรรมานัตถิปัจจยาวินาปัญจภควตายาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ นะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะพุทธิราโภกาลากาลกนาเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุหุลูหุลูหุลูสวาหายะ นะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะ วิติวิติวิติมิติมิติมิติจิตติจิตติวัติวัติมยสุสุวัตถิโหนตุหุลูหุลูหุลูสวาหายะ อินทสาวังมหาอินทสาวังพรหมสาวังมหาพรหมสาวังจักกวัตติสาวังมหาจักกวัตติสาวังเทวาสาวังมหาเทวาสาวังอิสิสาวังมหาอิสิสาวังมุนีสาวังมหามุนีสาวังสัพปุริสสาวังมหาสัพปุริสสาวังพุทธสาวังปัจเจกพุทธสาวัง อรหัตตาสาวังสัพพสิทธิมิชาธรนังสาวัง สัพพโลกาอิริยานังสาวังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ สาวังคุณังอนวัชพลังเตชังวิริยังสิทธิกัมมังนิพพานังโมขังกุยกังทานังสีรังปัญญานิขังปุญญังภาคยังตับปังสุขังสิริรูปังจตุวิสติเทสนังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุหุลูหุลูหุลูสวาหายะ นะโมพุทธัสสะทุกขังอนิจจังอนัตตารูปขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโทวิญญาณขันโท นะโมอิติปิโสภควานะโมธัมมัสสะทุกขังอนิจจังอนัตตารูปขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโทวิญญาณขันโท นะโมสวากขาโตภควตาธัมโม นะโมสังฆัสสะทุกขังอนิจจังอนัตตารูปขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโทวิญญาณขันโท นะโมสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ วาหะปริตัง นะโมพุทธายะมะอะอุทุกขังอนิจจังอนัตตายาวัตัสสะหาโยโมนะอุอมะทุกขังอนิจจังอนัตตาอุอมะอะวันทานะโมพุทธายะนะอากตินิสรณะอาระปะพุทธังมะอะอุทุกขังอนิจจังอนัตตา สัพพทุกขาสัพพพยาสัพพโลคาวินาสันตุเต พุทธังชีวิตตังยาวัตนิพพานังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ ธัมมังชีวิตตังยาวัตนิพพานังสรณังคัจฉามิ สวาขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโก เอหิปัสสิโกโอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติ สังฆังชีวิตตังยาวัตนิพพานังสรณังคัจฉามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตัง โลกัสสาติ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวาขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ปุตตกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพทนัง อัตถิกายเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวา ชยาสนาคตาพุทธาเชตวามาลังสวาหานังจตุสัจจาสพังละสังเยปิวินสุนราสภา ตันหังกราทโยพุทธาอัฏฐวิสตินายกา สพเพปฏิทิตาไมหังมัทเกเตมุนิสลา สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสภะคุณากโล หาเทเยเมอนุรุทโธสารีบุตโตจะทักขิเน โกนทัญโยปิติภาคสมิงโมคครโนจวามะเก ทักขิเนสวัสเนไมหังอาสุงอานันทราหุโรกัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตเก เกสันเตปิติภาคสมิงสุริโยวะปภังกโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงขโว กุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากโล ปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทศิวลีเทราปจอิเมชาตานราเตติรกามะมะ เสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินาสวกาเอเตสีติมหาเทราชิตะวันโตชิโนรสาชลันตาสีละเตเชนะอังคะมังเคสุสันติตา รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตตสุตกังทัชชักขังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกัง ขันธโมรปริตัญจาอาตานาติยสุสกังอากาเสชทนังอาสิเสสาปากาละสันติตาชินานา นาวละสังยุตตาสัตตปากาละลังกตาวาตปิตาทิสัญชาตาพาหิรัชตุปัทวา อเสสาวินิยังยันตุอนันตชินะเตชะสาวัสโตเมสากิเจนะสทาสัมพุทธปัญชเล ชินะปัญชระมัจจัมหิวิหารันตังมหีตะเลสทาปเรนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุคุตโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตูปทโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธมานุภาวะปาริโตจารามิชินะปัญชเลติ